สวัสดีค่ะ พบกับครูกล้วยนะคะ ในวิชาดนตรีค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องเพลงพาเพลินใจค่ะ โดยในบทนี้นะคะ เราจะเรียนด้วยกันสองหัวข้อใหญ่ๆค่ะ ก็คือ หนึ่ง ประเภทของบทเพลงและ สอง บทบาทหน้าที่ของบทเพลงสำคัญค่ะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ ก็คือหัวข้อประเภทของบทเพลงค่ะ โดยเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด เก้า ประเภทด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ประเภทที่หนึ่งค่ะ เพลงพระราชนิพนธ์นะคะ เป็นเพลงที่พระมหากษัตริย์ทรงนิพนธ์ขึ้นนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าท่านเป็นคนแต่งขึ้นมาค่ะ ต่อมานะคะ ประเภทที่สองคือเพลงสากลนะคะ เป็นเพลงที่ใช้หลักทฤษฎีสากลนะคะ แต่งแล้วก็บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีสากลนะคะ แถมยังมีเนื้อร้องเป็นภาษาต่างประเทศด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ประเภทที่สามก็คือเพลงไทยสากลค่ะ เป็นเพลงที่ขับร้องโดยใช้ภาษาไทยแต่ใช้หลักในการประพันธ์แบบสากลนะคะ เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมในหมู่คนฟังทั่วไปเลยค่ะ ประเภทต่อไปค่ะ เรียกว่าเพลงไทยนะคะ เป็นเพลงที่ถือว่าเป็นศิลปะประจำชาติไทยของเราค่ะ โดยมีเอกลักษณ์นะคะของเพลงไทยก็คือการเอื้อนเสียง แล้วก็บรรเลงด้วยวงดนตรีไทยค่ะ ประเภทต่อไปค่ะ เพลงลูกทุ่งนะคะ อันนี้คุณครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะเคยได้ยินกันมาแล้วนะคะ เพลงลูกทุ่งเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เป็นเพลงที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยนะคะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของบทเพลงไทยด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เพลงพื้นเมืองหรือว่าเพลงประจำท้องถิ่นนะคะ เป็นเพลงที่แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นแต่ละภาคนะคะ เป็นเอกลักษณ์ประจำภาคนั้นๆค่ะ แล้วก็มักจะบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีพื้นบ้านนะคะ ของแต่ละภาคของแต่ละท้องถิ่นนั่นเองค่ะ เราไปต่อกันที่ประเภทต่อไปนะคะ เรียกว่าเพลงปลุกใจ เพลงปลุกใจเนี่ยนะคะ เป็นประเภทที่มุ่งเน้นนะคะ มีจุดมุ่งหมายไปเพื่อปลุกจิตสำนึกของคนในชาตินะคะ ให้เกิดความรักชาติความเสียสละแล้วก็ความสามัคคีกันค่ะ ประเภทต่อไปค่ะ เรียกว่าเพลงพระราชพิธีนะคะ และเพลงในพิธีการสำคัญค่ะ เป็นเพลงที่ใช้บรรเลงนะคะ หรือว่าขับร้องในพระราชพิธีที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ของไทยค่ะ ต่อมาค่ะ ประเภทสุดท้ายแล้ว คือเพลงประกอบภาพยนตร์หรือว่าละครนะคะ ประเภทนี้นะคะจะเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมานะคะ เพื่อขับร้องหรือว่าบรรเลงประกอบเรื่องราวต่างๆของภาพยนตร์หรือว่าละครนะคะ บางครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นเพลงอื่นหรือว่าเพลงที่มีอยู่แล้ว เพลงที่แต่งไว้แล้วนะคะ แต่ว่ามีความหมายนะคะ หรือว่าเนื้อหาเนี่ยที่สอดคล้องนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์หรือว่าละครนะคะ ก็เลยนำมาประกอบภาพยนตร์หรือว่าละครนั่นเองค่ะ ต่อกันที่หัวข้อที่สองนะคะ ก็คือบทบาทหน้าที่ของบทเพลงสำคัญค่ะ เราจะแบ่งเพลงสำคัญนะคะ ออกเป็นทั้งหมด สาม เพลงด้วยกัน ก็คือหนึ่งเลยนี่ค่ะ เพลงชาตินะคะ เป็นเพลงประจำชาติไทยของเรานะคะ เนื้อหาเนี่ย เอ่อ เกี่ยวกับความรักความสามัคคีของคนในชาตินะคะ จัดเป็นเพลงปลุกใจประเภทหนึ่งค่ะ ต่อมาเพลงที่สองนะคะ เรียกว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ เป็นบทเพลงนะคะที่ใช้บรรเลงเพื่อสรรเสริญพระบารมี แด่องค์พระมหากษัตริย์ของไทยค่ะ ใช้บรรเลงเมื่อพระองค์เนี่ยเสด็จพระราชดำเนินมาณที่นั้นนะคะ หรือเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าเมื่อพระมหากษัตริย์มาถึงนะคะ เราก็จะบรรเลงเพลงนี้ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังใช้เพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ บรรเลงในพิธีการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะก็คือเพลงประจำโรงเรียนนั่นเองค่ะ เป็นเพลงที่แต่งขึ้นสำหรับโรงเรียนแต่ละแห่งนะคะ มีทั้งจังหวะช้า แล้วก็จังหวะเร็วค่ะ เนื้อเพลงนะคะก็จะกล่าวถึงประวัติของโรงเรียนนะคะ ความเสียสละ ความมีน้ำใจ แล้วก็ความรักความสามัคคีของนักเรียนค่ะ เราไปต่อกันที่สุดท้ายแล้วค่ะ ภาระงานของวันนี้ก็คือการบ้านนะคะ การบ้านของครูกล้วยนะคะ ให้นักเรียนเขียนใส่สมุดนะคะลูก คือให้ค้นหาชื่อเพลงนะคะ ให้ตรงกับประเภทของบทเพลง ทั้งหมด สี่ ประเภทนะคะ ที่คุณครูให้มานะคะ โดยหาประเภทละ สาม บทเพลงค่ะ ก็จะมีเพลงพระราชนิพนธ์ เพลงลูกทุ่ง เพลงปลุกใจ แล้วก็เพลงประกอบภาพยนตร์หรือว่าละครนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย